ราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมโดยประมาณนะคะ สวัสดีค่ะชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงในเรื่องของความรักนะคะสำหรับวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษแล้วแม่หมอเป็นตัวแทนหยิบไพ่ให้กับชาวราศีเมษนะคะ ซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถือเสียว่าเป็นการดูแบบบันเทิงหรือรับเอาพลังงานบวกบวกไปก็แล้วกันนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่แม่หมอพูดไปเป็นการไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรก็โปรดให้อภัยแม่หมอด้วยนะคะและก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วย ซึ่งเป็นดวงเรื่องความรักในระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2566 นะคะ เรามาเริ่มกันนะคะที่ตัวตนของชาวราศีเมษในช่วงจังหวะของครึ่งเดือนหลังนี้นะคะชาวราศีเมษนั้นในเรื่องของความรักไม่รู้จะคิดมั่งไหมนะคะเพราะว่าในช่วงจังหวะนี้เห็นเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจทำเรื่องของการงานมุ่งหาเงินหางานอย่างเดียวนะคะเป็นการเริ่มต้นเรื่องของการงานคิดทำแต่เรื่องงานนะคะความรักไม่รู้จะมีไหมเดี๋ยวเราค่อยเปิดกันไปเรื่อยๆนะคะตัวตนตอนนี้ก็หมายความว่าเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจในการทำงานมีการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นนี้เป็นเพียงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นอาจจะขยับขยายใหญ่โตไปข้างหน้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วดูสถานการณ์รอบข้างช่วงจังหวะนี้ของชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษ เป็นคนราศีเมษนี้เป็นคนที่มีลักษณะของความดื้อรั้นเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนนะคะกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเป็นคนดื้อรั้น ใครสั่งใครสอนคือหมายความว่าก็ฟังไว้แบบนั้นแหละแต่ว่าไม่ค่อยจะทำตามเท่าไหร่นะคะถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะไม่ค่อยยอมคนเท่าไหร่ด้วยแล้วก็คิดจะทำอะไรก็จะทำให้ได้ดั่งใจตนเองนะคะอยากจะทำอะไรก็อยากจะทำเลย ใครห้ามใครทัดทานก็ไม่ค่อยฟังนะคะแล้วก็เป็นคนดื้อรั้นด้วยนะคะ ในช่วงของความตั้งใจของชาวราศีเมษนั้นในเรื่องของความรักอยากจะมีคนที่จริงจังและจริงใจและก็เป็นคนที่ถูกใจนะคะอาจจะพบเจอความรักต้องการใครสักคนที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจที่เป็นความรักที่จริงใจให้กับชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษซึ่งคุณอาจจะได้พบในไม่ช้านี้นะคะหรือบางคนบางท่านก็อาจจะได้พบเจอแล้วก็ได้ด้วยเช่นกัน และก็จะมีการเริ่มต้นไปในทางที่มีความสุขเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยได้เงินก้อนมาบ้างไหมคะในช่วงจังหวะ ที่ผ่านมาคุณเคยได้เงินก้อนเงินมรดกหรือว่าเงินจากการงานเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตก้อนเติบมาสักก้อนไหมคะหรือคุณได้จากการเสี่ยงโชคได้มาจากลอตเตอรี่จากการเสี่ยงโชคต่างๆนานาของคุณนั้นคุณได้บ้างไหมคะราศีเมษซึ่งจริงๆแล้วในช่วงจังหวะนี้ราศีเมษนั้นดาวราหูได้ทับตัวทับตนดาวราหูเป็นเรือนของโชคลาภลาภผลผลประโยชน์ซึ่งถ้าใครเป็นคนมีบุญบารมีก็จะได้โชคลาภมานับตั้งแต่ช่วงจังหวะที่ดาวราหูเข้ามาทับตัวทับตนตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาและอยู่ในราศีเมษทับตัวทับตนเป็นเวลา 1 ปีครึ่งแล้วก็จะออกจากราศีเมษนะคะในวันที่ 17 ตุลาคมนี้เข้าสู่ราศีมีนในภพวินาศนะนะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณไม่ค่อยสบายเหรอคะหรือคิดมากหรือเครียดหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องของความรักหรือเรื่องของความ เครียดในเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินไม่แน่ใจนะคะว่าคุณคิดมากในเรื่องอะไรกำลังมีความวิตกกังวลคิดมากเครียดมากอยู่ช่วงจังหวะนี้กลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ มีเรื่องของปัญหาสุขภาพบ้างไหมคะบางคนนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องของความคิดมากในเรื่องของความรัก ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะสำหรับอนาคตของคุณนั้นเป็นคนที่ มีความรู้มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญเป็นคนนักปราชญ์เป็นนักปรัชญาเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้เป็นคนมีความรู้มากชอบที่จะเรียนรู้แต่ก็ชอบสันโดษด้วยนะคะชอบที่จะอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวไม่อยากยุ่งกับเกี่ยวกับใครนะคะอยากจะอยู่แบบสันโดษแบบเงียบๆหรือถ้าในเรื่องของความรักก็หมายความว่าอาจจะได้พบเจอความรักช้าสักหน่อยก็เป็นได้นะคะอาจจะแต่งงานช้าและก็อยากจะอยู่คนเดียวบ้างนะคะในช่วงจังหวะอนาคตข้างหน้านี้ที่จะถึงนั้นอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่แบบตัวคนเดียวอยากอยู่แบบสันโดษหรืออยากจะปฏิบัติธรรมก็ไม่แน่ใจนะคะบางคนบางท่านนะคะไม่รู้ว่ามีความเสียใจความผิดหวังหรือความที่เบื่อหน่ายกับเรื่องของชีวิตทางโลกก็ไม่แน่ใจนะคะ แนวทางแก้ไขของคุณก็หมายความว่าในช่วงจังหวะนี้อาจจะเกิดอะไรที่มันกระทันหันเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น สำหรับตัวคุณอาจจะมีเรื่องของการที่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับเพื่อนฝูงหรือเรื่องกับพี่น้องเพื่อนฝูงหรือเรื่องกับคนรักคู่ครองหรือเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินก็ไม่แน่ใจนะคะอาจจะเกิดปรากฏการณ์เกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นอะไรที่คุณจะได้พบรัก แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะได้ โชคลาภมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเช่นกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้ดาวมฤตยูนั้นได้เข้าสู่ภพการเงินของชาวลัคนาราศีเมษและก็ราศีเมษนะคะซึ่งดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันคุณอาจจะได้โชคลาภมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบไม่คาดคิดที่ไม่คาดฝันในช่วงจังหวะ ที่ผ่านมาในช่วงวันที่1หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะข้างหน้าใน 2-3 เดือนนี้หรือในวันที่16เดือนตุลาคมนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวขอขยับหน่อย ส่วนสถานการณ์คนรอบข้างมองว่าคุณนั้นกำลังผิดหวังกำลังเสียใจกำลังอกหักกำลังคิดถึงอดีตที่ผ่านมาที่มัน จบสิ้นไปแล้วหรือ ยังไม่จบก็ไม่แน่ใจนะคะคุณอาจจะคิดถึงคนรักเก่าหรือความรักเก่าๆที่มันจบลงไปแล้วยังมีคนที่เขา ให้ความหวังคุณอยู่แต่คุณไม่สนใจคุณยังมองดูอยู่กับอดีตยังจมปลักอยู่กับอดีตที่มันผ่านมาสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณคุณผิดหวังในเรื่องของความรักคุณไม่ยอมรักใครนะคะรักเฉพาะเขาคนนั้นคนเดียวคนที่ทำให้คุณผิดหวังในช่วงจังหวะนี้แม้จะมีคนหยิบยื่นไมตรีมาให้คุณแต่คุณก็ไม่สนใจนะคะคุณมัวแต่คิดถึงแต่ความหลังคุณคิดถึงแต่คนที่คุณผิดหวังจากเขานะคะความคิดในใจของคุณตอนนี้ก็หมายความว่าในความคิดของคุณตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณมีสิ่งอะไรปกปิดซ่อนเร้นอยู่อาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้คุณทำงาน อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องลับๆล่อๆเรื่องโลกสีเทาๆหรือเรื่องที่มันไม่ถูกต้องหรือถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่แอบรักใครอยู่ก็ได้ลักษณะของการเป็นชู้หรือเป็นกิ๊กหรืออาจจะมีเมียน้อยเมียเก็บอะไรซุกซ่อนไว้หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่มีมือที่สามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของเขาหรืออาจจะเป็นมือที่สามไปยุ่งเกี่ยวกับ แฟนของคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะในบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะไม่ได้ใช่ทุกคนนะคะแต่แม่หมอขอเตือนนะคะว่าการทำ ผิดศีลข้อ3นั้นเป็นบาปมหันต์เลยนะคะทำลายชีวิตของเราให้ ทำให้ชีวิตมันต้องตกต่ำอย่างมากมายนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องความผิดศีลข้อ3นะคะ สรุปสุดท้ายนะคะ The Star ความหวังของคุณมาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณหวังในเรื่องของความรักต้องการความรักที่จริงจังและจริงใจนะคะคุณหวังอยากจะได้คนรักที่จริงจังและจริงใจสำหรับคุณแน่นอนความหวังของคุณมาแล้วนะคะจะมีคนหยิบยื่นความรักให้กับคุณแต่ความหวังนี้มันเป็นความหวังที่มีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์แม้ว่าคุณต้องการคนที่เขาจริงใจแต่ ก็อาจจะช้านานสักหน่อยกว่าจะสมหวังนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะสมหวัง คุณจะได้พบเจอคู่แท้คู่ที่จริงจังจริงใจกับคุณ ซึ่งในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณอยู่ทำให้คุณมีความเครียดมีความซีเรียสมีความคิดมาก มีความนอนไม่ค่อยหลับ มีความที่อกหัก หรือเป็นคนที่ไม่ยอมเปิดใจให้กับใครคิดถึงแต่ความหลังนะคะ คุณเสียใจกับความรักที่มันผิดหวังไปแล้ว คุณจมปลักอยู่กับอดีต คุณไม่ยอมเปิดใจให้กับใคร แล้วแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการที่คุณก็อาจจะมีกิ๊กมีกั๊กมี สิ่งแอบซ่อนซ่อนเร้นอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แต่สรุปสุดท้ายแล้วความหวังของคุณนั้นก็จะเป็นจริงในเรื่องของการที่คุณจะได้พบเจอคู่แท้คู่ที่มา สร้าง ความเติมเต็มในหัวใจของคุณ เป็นคู่ที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างยืนยาวและยาวนานเป็นความหวังของคุณ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ อาจจะเป็นประมาณเดือนหลังจากมกราคม 2567 เป็นต้นไป เพราะว่าดาวพฤหัสบดีในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็เดินถอยหลังอยู่จนถึงประมาณวันที่ 8 มกราเดี๋ยวหลังจากวันที่ 8 มกราไปแล้ว ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพสุภะความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก็จะกลับมาเดินปกติ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความหวังของคุณในเรื่องของความรักคู่ครองคนรักก็อาจจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้เป็นคู่แท้ แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักต่อไปนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สมหวังในสิ่งที่คิดปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่เป็นพลังงานลบๆก็ไม่ต้องรับไปนะคะ รับแต่สิ่งที่ดีๆเข้าสู่ชีวิตก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้หมอก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ